ไปมาม่ามาละไปลงไปหามาม่ากัน จับดีๆลูก อืม จับดีๆ ไปลงไปหามาม่ากัน อืม ลงไปหามาม่ากันเนาะ อืม ค่อยๆลงดีๆลูก ค่อยๆลง ค่อยๆลงช้าๆ อืม ช้าๆ มอง มองบันไดลูก มองบันได มองบันไดดีๆลูก มองบันไดดีๆ อืม เก่งจังเลย ค่อยๆลงลูก ลงช้าๆ จ้า ลงช้าๆลูก อืม ลงช้าๆนะคะ มา มาม้ามาละ เร็วๆ มา ไป ไปหามาม้า มาม้ามาละ เร็ว มาม้ามาละ จ้า มาม้ามาละ ไป ไป อืม จับ จับบันไดดีๆลูก อืม มองบันได จับบันไดดีๆลูก จับ เออ จับด้วย จับบันไดดีๆ อืม จับบันไดดีๆ ไหนบันไดอยู่ไหน จับ จับบันไดดีๆ เออ เก่ง โบกี้เก่งลูก อ่า จับบันไดดีๆลูก อืม จับบันไดดีๆนะคะ โอ้ หมาม้ามาละ เร็วๆ ไป ไปหาหมาม้า อืม จ้า จ้า ดูบันไดด้วย จับมามะ จับบันไดดีๆ จับบันไดดีๆ จับบันได จ้า จับบันไดดีๆลูก จ้า จับบันไดดีๆนะคะ อืม จับบันไดดีๆ อืม จับบันไดดีๆแล้วหมาม้าอยู่ไหนแล้วหมาม้ามาแล้วเร็วไปไปไปหาหมาม้าเร็ว เร็วหมาม้ามาแล้ว ไม่ขึ้นไปแล้วลงมาแล้วไปไปหมาม้ามา ไปหาหมาม้าเร็วหมาม้ามาแล้วนะหมาม้ามาแล้วนะหนูจะไปไหน ไปไหนล่ะ หืมมา โอ้หมาม้าไปเที่ยวแล้วเออป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊ามาไปเที่ยวแล้วเร็ว ป๊าป๊ามาไปเที่ยวแล้วเร็วเร็วไปเที่ยวเร็ว ฮะ ฮะไม่ลงแล้วเหรอจะไปไหนลูก จะไปไหน ไปไหน ไปไหนอะลูก ไปมาม่าลงมาแล้วนะ มาม่ามาแล้วนะ ไม่หามาม่าแล้วเหรอ ฮะ ไม่ลงไปหามาม่าเหรอ มา มา ลงมาหามาม่าเร็ว โอ้ป๊าป๊ามาด้วยป๊าป๊าพี่บัสมาด้วยเร็ว เร็ว พี่บัสมาด้วยเร็ว ไป ไปไปเที่ยวละ ไม่ไปเที่ยวเหรอ โบกี้ไปเที่ยวไหม โบกี้ไปเที่ยวไหมคะ ไป โบกี้ไปเที่ยวเร็ว